เอาทีนี้ตอนนี้ถ้าพูดถึงคนละครึ่งพี่เบาเกลี้ยงไปใช้มั่งหรือยัง
อ่ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับคนละครึ่งเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาแต่ต้องใช้สักครั้งหนึ่งก่อนวันที่สิบสี่กันยานะ
นั่นแหละ ไม่งั้นโทษตัดซิทนะเราพาคุณผู้ชมไปแลบรรยากาศร้านอาหารแล้วก็ร้านค้ายามค่ำคืนในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะต้องบอกว่ากลับมาคึกคักกันอีกครั้งนึงแหละค่ะทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เปิดใช้คนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็มีการวอนให้รัฐบาลนี่แหละค่ะเดินหน้าต่อไปกันค่ะจะได้แบ่งเบาภาระให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ สำหรับบรรยากาศที่เราเห็นตอนนี้นะเป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนค่ะการใช้บริการในโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามีมาตั้งแต่แรกวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะบรรยากาศร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าในย่านในยามค่ำคืนนะในเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะไม่ว่าอีเป็นถนนพัฒนาการขู่ขว้างแล้วก็ถนนราชดำเนินมีพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะเข้ามานั่งกินอาหารกินข้าวกันและและแค่ร้านก็จะคับคั่งไปด้วยลูกค้าค่ะนอกจากลูกค้าแล้วก็จะมีบรรดาไรเดอร์และแขกมารอรับอาหารกันค่ะพี่เบาเกลียงเรื่องที่ที่เราไปกันเนี่ยค่ะเป็นร้านโกโดงข้าวมันแกงอยู่ที่ถนนราชดำเนิน
อืม ข้าวมันแกงนะ
นั่นแหละค่ะอยู่ที่บริเวณสี่แยกประตูชัยค่ะก็เป็นร้านที่ค่ายโรตีค่ะมีหลากหลายรูปแบบเลยมีข้าวมันแกงมีอาหารตามสั่งน้ำชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆค่ะลูกค้านี่แน่นเป็นพิเศษแหละค่ะโดยการสอบถามนางสาวสุนิสานิยมพ้นเป็นเจ้าของร้านก็บอกว่าทางร้านเนี่ยรวมโครงการคนละครึ่งมาทุกรอบเลยแล้วก็เริ่มตั้งแต่ใช้โครงการคนละครึ่งเฟสห้าวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเพิ่มขึ้นพี่เบาเกลี้ยงค่ะจากช่วงปกติเนี่ยที่ว่ามีลูกค้ามานั่งที่ร้านก็นัดเนียนอยู่แล้วใช่ไหมตอนนี้ยังมีไรเดอร์กันค่ะที่ว่ามาสั่งอาหารในโครงการคนละครึ่งผ่านไรเดอร์เนี่ยทำให้ร้านอยู่ได้แล้วก็ลูกจ้างก็มีงานทำกัน
ครับ ขณะที่ประชาชนที่เดินทางมากินอาหารในร้านนะครับเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งบอกว่าเป็นโครงการที่ดีอยากให้รัฐบาลดำเนินการต่อนะครับเพราะมองว่าสามารถช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้มีรายได้น้อยและก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับอ่ะคนละคนละครึ่งเริ่มใช้กันตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนะ
ค่ะ
แปดร้อยบาทนะครับวันหนึ่งเนี่ยไม่เกินสามร้อยบาท
เหมือนเดิม
ก็คือไม่ถึงเรารัดเราออกครึ่งรัดออกครึ่งนึงเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไปใช้กันก่อนวันที่สิบสี่นี้สักหนึ่งครั้งก็อย่างดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ใช้ต่อไปแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ห้ากันยายนเป็นวันแรกของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำลังยอม
อืม ค่ะ
ปัจจุบันแห่งรัฐนะครับจะลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมเพราะฉะนั้นไม่ต้องแคบนะทยอยกันไปทำนะครับ
อืม ค่ะ
ไปกันได้ทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับคลังจังหวัดทุกจังหวัดหรือว่าธนาคารของรัฐนะครับกรุงไทยออมสินนะอ่าธกสพี่น้องจะสามารถไปลงทะเบียนกันได้
อืม
สิบแปดปีบริบูรณ์
ค่ะ
แต่ว่าเขาอุทธรณ์ให้วันหนึ่งก็คือว่าคนที่เกิดจริงๆมันต้องเกินห้ากันยาใช่ไหม
อืม
วันที่สี่นี่ก็ยังได้อีกหนึ่งวันนะ
นั่นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสิบแปดปีบริบูรณ์นะครับรายได้ไม่ถึงหนึ่งแสนบาทต่อปีเนี่ย
อืม
แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินนะครับไม่มีที่ดินการเกษตรเกินสิบไร่
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวานะก็ไปลงทะเบียนกันได้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ
อืม อ่านะคะวันนี้วันแรกนั่นเองค่ะ